จากการสังเกตนะครับผมพี่น้อง เห็นบ่ สามตัว ถ้าเราสังเกตเราก็จะได้ปลาแบบนี้ครับผม หมานๆ ครับผม มาพี่น้อง พามาดูเบ็ดครับผม เช้านี้ เอาเหยื่อปลามาใส่ไว้ครับผม ปลาเน่า เพราะว่าเมื่อวานผมมากางตาข่ายแล้วรู้สึกว่าปลากดมันมากินปลาตายติดมอง ผมก็เลยเอาปลาเน่ามาใส่เบิ่ง หามีปลาถืกพี่น้อง แต่ว่ามันก็สิมีให้เฮาบ่ แต่ว่าก็เห็นละแต้มหนึ่ง บอกละตัว ได้ผลจริงๆ พี่น้อง มาแล้วหนึ่งแต้ม อื้อหือ หนึ่ง เฮ้ย สอง สองตัวบ่ อู้ย มาคู่กันครับผม สอง แต้มที่สอง แต้มที่สาม สามแต้ม ไปนู่นไม่ติดแล้วพี่น้อง มันขึ้นมาสามตัวครับ โอ้ หมานๆ <laughs> ปลากดพี่ หนึ่ง สอง สาม ติดสามตัวครับ เบ็ด เนี่ยพี่น้อง เหยื่อปลาเน่านะ หนังผมเอาช่วงหนังๆ มีเนื้อติดหน่อยๆ ใส่เข้าไป เพราะว่าผมสังเกตสองมื้อละปลาพวกนี้มันขึ้นมากินเหยื่อ มากินปลาติดมองปลาเน่า ผมก็เลย ฮะ เหยื่อไส้เดือนมากินใช่ไหม นี่แหละพี่น้อง เขาไม่ต้องมีการประยุกต์ เขาต้องมีการสังเกตครับผม ว่ามันกินแบบใด เขาต้องเอาแบบนั้น ได้ตัวแน่นอนครับผม สามตัว งามๆ พี่น้อง จากการสังเกตนะครับผมพี่น้อง เห็นบ่ สามตัว ถ้าเราสังเกตเราก็จะได้ปลาแบบนี้ครับผม หมานๆ ครับผม